คลิปนี้ครับวันนี้ผมก็มาตัดไฮไลท์นี่ครับยาโดรันครับในการลงแรงนะครับ มาดูเกมรับกันนะครับนี่ครับไอ้สองตัวนั้นก็จะมาเล่นงานผมสุดท้ายก็ ยัดห่วงไม่ได้ครับทำอะไรผมไม่ได้เลยครับโอ้โหจังหวะนี้ มาดูอีกจังหวะหนึ่งครับ นี่ครับ เก็บลูกบอลได้แล้วแต่ไอตัวนี้จะมาเล่นงานผมโอ้โห แต่สุดท้ายผมก็ไม่ตายแล้วก็เข้าในห่วงตัวเองครับโอ้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ตัดมาครับจังหวะนี้ นี่ครับจะเพิ่มเวลเอาแล้วโอ้โหนี่ครับ ยาโดรันเข้ามาขัดครับโอ้โหแล้วก็มาดูนี่เลยครับ เดี๋ยวก็ยิงต่อยิงต่อสุดท้ายยัดห่วงไม่สำเร็จครับฝ่ายตรงข้าม มาอีกจังหวะหนึ่งนี่ครับมาเล่นงานผมใช่ไหมนี่ครับดูดอีกแล้ว <laughs> จะมายัดห่วงไม่สำเร็จครับแล้วนี่ครับเล่นงานสำเร็จครับ แล้วก็นี่ครับจะเข้ามาเล่นงานต่อสุดท้ายก็ขอกลับดีกว่านี่ ดูจังหวะนี้ครับ นี่ครับผมโดนอันตีครับหรือว่าท่าอยู่ไหนนะครับ โดนไอ้นี่ครับเข้าทะลุอีกมิติหนึ่งนะครับ แล้วสุดท้ายเขาก็ทำแต้มได้นะครับแต่ว่า แป้นผมยังไม่หายนะครับ แป้นผมไม่หายใช่ไหมได้เลยครับ คะแนนตัวเองมีสามสิบคะแนนครับ ยัดลงไปนี่ครับสามสิบคะแนนเต็ม โอ้โห แล้วก็วิ่งมาเก็บลูกบอลต่อครับ นี่ครับ แป้นยังไม่หายครับดูครับเอามาเล่นงานยกใจแล้วทำได้ไหมสุดท้ายก็ทำไม่ได้ครับผูกจะมายัดใส่แต้มก็ไม่ได้ครับ แล้วยาโดรานก็มาเล่นงานต่อครับแล้วก็ นี่ครับดูแล้วก็เรียบร้อยสุดท้ายยัดแต้มเลยครับหายเกลี้ยงกิ๊บภายในพริบตานั่นเองครับยาโดรันสุดยอดมาก